We going on vacation. Girl, I got you so.
สวัสดีครับผมวันนี้พี่ทองมาจัดให้อีกหนึ่งลำนะครับ เป็น 4 ประตูป้ายแดงโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้แต่งทรงสปอร์ตให้สุดๆเลย ออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว แต่งครบจบจากศูนย์เลยนะครับ พี่ทองเชื่อว่านะครับหลาย ๆ คนที่ต้องการรถไปใช้งานตอนนี้ ไม่มีใครที่อยากจะผ่อนเกินเดือนละ7-8,000หรอกอยากผ่อนเดือนนึง5-6,000อะไรประมาณนั้นต้องการป้ายแดงที่ผ่อนถูกๆขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีใครอยากจะจ่ายรถ วันละรถไม่มีใครอยากจะจ่ายเกิน100,000ขึ้นไปหรอก ทุกคนอยากจ่ายเงินต่ำๆทั้งหมดนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราอยู่ในโลกความเป็นจริงเราต้องยอมรับมัน ทุกวันนี้4ประตูเริ่มต้นนะครับ ทุกยี่ห้อแหละ4ประตูเริ่มต้นก็700,000ขึ้นไปแล้วนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะจ่ายเงินที่ 3-4 หมื่นแล้วผ่อนเดือนละ7-8,000เป็นไปไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็มาจัดให้ในโปรโมชั่นนี้ เริ่มต้นวางดาวที่ 45,555 บาทนะครับ ในโปรโมชั่นนี้ก็จะผ่อนอยู่วันหมื่นนิดๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เราวางดาวมากขึ้นสัก6-7 หมื่นขึ้นไปนิดหน่อยประมาณนั้น จัดแต่งเต็มแบบนี้ อยากผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาท พี่ทองจัดให้ได้นะครับ โปรโมชั่นเนี้ยก็จะผ่อนอยู่ หลัก 9,000 ต้นๆนะครับ 4 ประตูโฉมใหม่ป้ายแดงนะครับ ออกรถหลักหมื่นผ่อน 9,000 ต้นๆ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นแบบไหนหน้าตายังไง เดี๋ยวพาชมรอบๆคันเลยครับผมไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว isuzu ครับผมคันนี้เลย 4 ประตู S เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ต้องหลงเสน่ห์ 4 ประตูเกรด S คันนี้แน่นอนยังไง
ยัง
4 ประตู S คันนี้ก็คือ isuzu ป้ายแดงนะครับผม อายุการใช้งานก็จะยาวนานแน่นอน ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมือ2นะครับ ออกไปรถใหม่ป้ายแดงนะครับขับขี่ปลอดภัยสะดวกสบายเบรก
ระบบ
ABS เราก็จัดมาให้ถุงลมนิรภัยก็จัดมาให้ปลอดภัยใกล้เคียงกับรุ่นท็อปทุกๆอย่างนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อป 4 ประตูสำหรับครอบครัวและผ่อนสบายนะครับ
ถ้าเราเน้นสักคันหนึ่งก็ได้
จัดเป็น 4 ประตู S รุ่นนี้ไปเลย พี่ทองจัดให้ได้ก็รอเลยกดคำว่าซื้อทั้งทีก็เอาตัวดีๆไปเลยตัวท็อปไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ฉีก
มันจะไปลำบากในตอนผ่อนนั่นเองนะฮะจัดให้คันนี้ใส่เป็นครอบดุมไทเทนะฮะตัดสีดำแดงก็จะสวยดูหรูหราด้วยล้อใบพัดดำแดงนะครับก็จะดูเข้ากันนะครับยางขนาดเดียวกันด้วยนะขนาดเดียวกันดียังไง
พี่ ยาง
เวลาครบรอบเปลี่ยนยางก็จะเปลี่ยนยางเป็นยางไซส์เดียวไปเลยนะครับหรือว่าสลับยางก็สลับได้เลยนะฮะไม่ต้องถอดล้อออกมานะครับผมก็สามารถสลับยางได้เลยทันทีเพราะล้อขนาดเดียวกัน ข้อดีของมันก็จะเป็นตรงนี้แหละนะครับผมรถโล่งๆเราก็ใส่ชุดสปอยเลอร์เข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันก็จะดูสวยแล้วก็ดูเต็มมากขึ้นนะครับผม
ด้านท้าย
ลองดูนะครับกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ไม่ล้นออกมานะครับล้อชุดนี้ไม่ล้นออกมาจากซุ้มล้อนะครับตำรวจก็จะไม่เรียกกันเนาะนะครับผมแก๊ปหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับงานก็จะสะดุดตามากๆนะครับก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับโปรโมชั่นนี้นะฮะรอแบบนี้เรามีระบบนำทางให้ด้วยนะครับผม
ยางก็ขนาด ใส่สปอยเลอร์ให้ด้วย รถ ภายในรถเลย
มีเครื่องเล่นฟังก์ชันแบบมากมายเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางของ Android Auto นะครับหรือจะเชื่อมต่อกับ iOS ก็ได้นะครับผม เราจะมีหลายระบบมากมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งสามารถสะท้อนหน้าจอได้นะครับ เอาภาพที่หน้าจอมือถือเราไปเด้งที่หน้าจอได้เลยนะครับใครเด้งไลน์มาเราก็ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์แล้วก็สามารถมองที่หน้าจอได้เลยนะครับความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนแหละเนาะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยขับไปก็ไม่กระจกไฟฟ้ารอบคันอีกต่างหากนะฮะไม่ต้องใช้กระจกหมุนเลยนะครับ
เวลาขับขี่ครับผม พร้อมฟังก์ชัน
กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปุ่มจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เราสามารถเลือกปรับได้เลยจะเอาขึ้นต่ำสูงแค่ไหน ก็ไม่ต้องเปิดกระจกมาปรับเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับถอยหลังเราก็มีมาให้ด้วยนะครับ
กล้อง
เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องก็จะเด้งขึ้นมาทันที พร้อม guideline นะครับ แจ้งระยะความปลอดภัย ใครสนใจโปรโมชั่นนี้พี่ทองจัดให้นะครับ วางดาวน์ 45,555 บาทเท่านั้น รับรถกลับบ้านได้เลย เจอกันครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า